วันนี้ครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม วันนี้เจ้าช่างเข้างานสวัสดีครับช่าง
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้อากาศเย็นเนาะ
ครับวันนี้ใครแน่อยู่
ไม่ร้อน
วันนี้ช่างเข้ามาห้าคนเดี๋ยวสายๆก็เข้ามาอีกชุดหนึ่ง
<laughs> กิ๊ก อ๋อ
ครับวันนี้เยอะเยอะ
วันนี้เยอะนะ
ครับ
ถ้ามาครบตามจำนวนก็วันเดียวลุยเสร็จ
ครับ วันนี้ว่าจะเทลีนแล้วเนี่ยจะไปสั่งของอยู่ครับ
อืม อ๋อ
ผมจะเดินสั่งของแล้ว
อันนี้ลึกเม็ดเม็ดเม็ด
อะไรครับ
เม็ดคูณเม็ดหมดอ่ะ
ครับผมเม็ดคูณเม็ดก็ตรงนี้มันสองหลุมครับนี่ก็แบ่งครึ่งไง
อ๋ออ๋อสองลำคู่กันนะเนาะ
ครับก็จะเทคู่เลย
อืม
เทลีนปุ๊บก็ก่ออิฐใส่แล้วก็
ครับผม
ให้ช่างเขางอนี่รอ
อืม
เถ้าแก่ก็บอกให้ไปสั่งของอยู่
อืม
แต่ชุดหนึ่งเขามาที่สายมากำลังถึงไอ้น้ำยืนอยู่ ตอนนี้
อ๋อมาจากบน
มาน้ำน้ำยืนน้ำยืนน้ำยืน
มามาจากไหน อ๋อน้ำยืน
ครับ แล้วเขามาเครื่องมือก็อยู่กับเขาแหละ
อ๋อ
ครับ
เราก็เลยทำตัวนี้รอก่อน
เออทำตัวนี้รอ แต่งหลุมปรับหลุมก่อน
อืม ครับผม
ครับครับ
เอาเลย น้ำอะไรไปเอาได้นะครับช่าง
ครับผม
ไม่มีน้ำอะไรไปเอาได้เลยครับผม
ครับครับครับ
พักไหนเนี่ยครับผมเห็นมาเช้าจัง
อะไรครับ
ว่าพักที่ไหนมา
เนี่ยอยู่นี่อยู่ไอ้ตรงไอ้บ้านบ้านเวียงครับบ้านเวียง
อ๋อบ้านเวียงเช่า
บ้านเวียงบ้านแทงครับ
เช่าเหรอ
ครับ
อ๋อ
ครับผม เอองามเอองามงามปวดเอ้ามันยังเท่ไง
วันนี้โอเคหน่อยนะครับผมจังทำงานไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ไม่ตก
เออไม้ยูคาที่ไหนมีขายบ้างพี่
ไม่อยู่
นั่นแหละ นี่แหละนี่แหละต้องอยากเทรีนไว้ก่อนเลย
อืม ตกนะ
เออ แล้วมีอะไร
ตก
แล้วท่านรักบอก
กันทะลัก
แถวบ้านปู่ไอ้บ้านปู่
อืมตกเยอะเนาะ
แต่ว่าพ่อทัพพันยังไม่มี
กับ
ดูเขาเขา
กับตรงนี้แหละที่ยังไม่มีเนี่ยทำท่าแล้วลงเม็ดแล้ว
เออตกมาเลย
บักโจวีว่าบักโจวีว่าเด็ด
อืม มันตกเที่ยงๆก็ได้ไงเราได้เทลีนไว้ก่อนไง
ครับ
<laughs> ให้ผมมันเซ็ตตัวหน่อย
ว่าเอาบักโจมันนั่นเลยแหละ
ถ่ายรูปส่งเจ้านายก่อน
<laughs> อ่าเจ้านายไม่ได้เข้ามา
บอกว่าพี่เขาหากันได้ว่าแต่ว่าเตรียม
เดี๋ยวนี้สบาย ผ่านโทรศัพท์ได้
อยู่นี่กับผมมีเลยมีมีกระจกไหมพี่
ฮะจอบได้ได้เดี๋ยวผมเอามาให้ครับ
จอบจอบ เอาไหมผมหน่อย
แป๊บนะครับเดินไปเอาจอบมาให้จังเขานิดนึง โดดูนะดูอย่างเดียวอย่าซนด้วยนะ จังบิวกับข้าวมันนะครับผมเนาะ ฝนต่ำตาตกน้อยๆแล้วนะครับผมเนาะรินรินมาแล้วโอ้ ทุเรียนหล่นกับตะกี้ เอฟ ซี ลงหนึ่งตุ๊บเลย ทุเรียนเริ่มสุกแล้วครับ เริ่มล้นแล้วครับ อยู่นี่ก่อนนะแป๊บเดียวเด็กๆเดี๋ยวจอบไปให้เขาก่อน ฝนลงเม็ดหน่อยๆแล้วครับ เอฟ ซี แน่แน่แน่
มันจะตกไหน
<laughs> นาน
เหี่ยวน่ะกูไปย่านน้องย่านมันเตอตกน่ะสิเจ็บขา
<laughs> เอาครับ ไปไปโดจัดการดิไปโลไล่ไปทุ่งนาไปเร็วไปโด ไล่ไปหน่อยไปเร็วไป ได้ไหม ตอนนั้นก็เสียมเล็กมีนะแต่เสียมเล็กนะ เสียมมีอยู่เอาไหม
เอานี่แหละ
เสียมเล็กๆเนาะแต่ไม่ใหญ่
ครับครับ ครับ
โอเคนะครับเสียมเล็กๆให้เขาหน่อยครับผม นี่เจอแล้วครับเสียมเล็ก หลังจากที่หาตั้งนาน ไปโดเอาเสียมไปให้เขาไป มา มาดิ มา นู่นพระเอกจงป้านางมาครับผมป้านาง พระเอกมา เดี๋ยวจังอีกชุดเขาจะเข้าตามมันนะครับผมเนาะ เขาต้องการรีบให้มันเสร็จเลยครับผมเนาะ แต่ปัญหาอยู่ที่ฝนจะตกไหมครับผมวันนี้
เล่นลูก
ตอนนี้ตำตาตกรินรินมาแล้วนะครับผม แต่มันเล็กนะแต่เอาแต่งได้เนาะ
เอาครับครับเอาวางนั่นแหละ
อืม
ถ้าผมจะใช้ผม ขอบคุณมากเลย
เออได้ประจบมันดี
อืม
ได้จอบดีเลย
นะ
มันจะได้ทุบๆหน่อยนะไม่ใช่อะไร เวลาเราทำ จะ เจ๋วเลย
อืม
มันจะแน่น ไม่ใช่อะไรหรอก เวลาผมมันนี่มันจะแน่น ไปขึ้นไป ว่าต้องมาหรอก
โอ้ยเขาหากันได้เยอะนะ
ฮะ
ทีแรกผมไม่รู้ว่าเขาหาอะไรกันเนี่ยนะไฟส่อง
อ๋อจิ้งหรีดไง
อ๋อจิ้งหรีด
ดอกจิ้งหรีดตอนกลางคืน
อืม ก็มันออกนะตอนกลางคืนเนี่ย
ขับออก เห็นไหม
อืม
ญาติเขาไปตรงไหนแถวนี้เลย ญาติที่บ้านจาน
เนี่ยก็เดินแป๊บเดียวแต่เนี่ยโอ้โหได้มา เยอะแยะเลย
ปีนั้นไปมอเตอร์ไซค์ไปชนกัน
จิ้งหรีดครับ
แต่ว่าจีซอน จีซอนเนี่ยก็ เปิดเปิดเขาเรียกว่าเปิดอะไรนะ
เปิดไฟเหรอ
ใช่เปิดตู้เปิดตู้
ไม่ไอ เปิดเสียงเลย
เปิดเสียงอ่ะ
เสียงเรียกอ่ะ
อ๋อเรียกนะ
เออเสียงเรียก
อ๋อเหรอ
เสียงเสียงจีซอนนะ
อ๋อ
ถ้าถ้า
แล้วก็ขุดหลุม
ถ้าบ้านไหนเยอะนี่
กดหลุมใส่น้ำ
ขุดหลุมใส่น้ำสักหน่อย
ไฟล่อ
แล้วก็เอาไฟเอาเอาไฟล่อแล้วก็เปิดเสียงแล้วก็เอาเอาสังกะสีเนี่ย ใส่ลงไปในหลุม
อ๋อ
เวลามันบินมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะ โดนสังกะสี
แล้วก็
ลงหลุม
ขึ้นลงไปเลย
ลงหลุมน้ำอยู่อ๋อ <laughs>
เพิ่งจะเอาออกเดี๋ยวก็จะตาย
ไม่เป็นผมไม่ไม่ไม่เป็น
ไป
เศษมันมันเฮ็ดกองได้วะเอามาวัดเบิ่งเบิ่งเล็กมันจะเมตรที่เมตรบ่
แต่หลุมเนี่ย
เอาไปเดียวเบิ่งว่ามันเหลือหลายบ่
เอาครับตรงนี้ก็ให้ช่างก็ทำหน้าที่ไปนะก็ก็ให้ฝนอย่าตกนะครับผมเนาะ ก็ได้ทำงานนะคือ
เห็นนะห้าเมตร
บรรยากาศแบบนี้แหละครับ ทำงานไม่ร้อนครับผม
วัดไปหาเมตร
อ่าอัปเดตความคืบหน้านะครับในการติดตั้งนะครับบ้านน็อคดาวน์นะครับกล้องแม่น้อยนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะ ให้ช่างก็ทำงานไปนะครับผมเนาะ โดโดอย่าไปกวนนะโด เอออย่าไปกวนช่างมามา อาจเจอกันใหม่คลิปหน้ากับวัดดีครับผม